หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชาย พระหล่อโบราณที่นักสะสมอยากมีไว้บูชา สำหรับองค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่นำกลับมาให้ดู เพื่อให้นักสะสมได้พิจารณาเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่มีทองแดง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีสังกะสี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องของดีบุก เรื่องของตะกั่ว หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์ คือการพิจารณาเนื้อทองเหลืองที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงระดับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีเรื่องของดีบุกตะกั่วแบบนี้ เราจะรู้สึกได้ว่าตัวเนื้อทองเหลืองเนี่ยครับ จะมีความพิเศษกว่าทองเหลืองปกติ ด้วยเหตุผลคือ ถ้าพระที่ไม่โดนเคมี พระที่เก็บปกติเนี่ยครับ เราจะรู้สึกว่าเนื้อทองเหลืองเนี่ยมีความสุกสว่างในแบบที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นโลหะที่ผสมทองคำ แต่เบื้องต้นอย่างนี้ครับ การที่พระเนื้อทองเหลืองแล้วมีดีบุกผสมระดับ หนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย เราจะพบว่าการเกิดสนิมของเขาเนี่ยแตกต่างกับพระเนื้อทองเหลืองที่เปอร์เซ็นต์ทองแดงต่ำๆแล้วไม่มีเรื่องของดีบุกมาผสม การที่ผมส่องขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ เห็นเรื่องของสนิมทองแดง การเกิดจ้ำสีน้ำหมากกระจายตัวแบบนี้ เบื้องต้นมันน่าสนใจอยู่แล้วครับ แล้วที่ผมพูดว่าเนื้อทองเหลือง เนื้อโลหะเก่าแบบนี้เหี่ยวย่นได้จริงไหม ก็อยากให้ท่านพิจารณาด้วยกล้องกำลังขยายสูงกับพระพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เลยครับ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งที่ผมมองว่าเรื่องของผิวพระมีความชัดเจน คือผมเน้นกับหลายๆท่านว่าท่านมองหาความเก่า มองหาองค์ประกอบความเก่าที่ท่านพบได้ การพิจารณาด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ วันนี้มันอาจจะไม่เพียงพอ ท่านลองดูลองเปรียบเทียบกับผิวโลหะที่เราเห็นความเหี่ยวย่นแบบนี้ ท่านคิดอย่างไร เพราะวันนี้กล้องกำลังขยายสูงมันเห็นรายละเอียด แล้วการที่เราเปรียบเทียบกับพระกัดกดหรือพระทำเก่า เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับ การที่ในร่องในซอก เราเห็นความเหี่ยวย่นแบบนี้ เราเห็นการผุกร่อนแบบนี้ ผมมองว่ามันคือความแตกต่าง สำหรับคนที่มองหาความเก่า สำหรับคนที่มองหาพุทธคุณของพระหลวงพ่อเงิน ผมแนะนำพระพิมพ์ขี้ตา เพราะกรรมวิธีในการหล่อ มันมีองค์ประกอบที่แตกต่างกับพระพิมพ์นิยม คือการสร้างการทำไม่ได้ทำครั้งละเยอะๆ เพราะฉะนั้นการหล่อการเททองในแต่ละครั้ง มันจะมีเรื่องของความพิเศษ เรื่องของการบวงสรวงอะไรที่มันแตกต่างกับพระพิมพ์นิยมครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของตลาดเรื่องของค่านิยม อันนั้นก็ว่ากันอีกที เพียงแต่ถ้าท่านมองหาความเก่า ผมก็อยากให้ท่านมองหาอะไรแบบนี้ คือการที่เราหงายที่ฐานพระมาดู เราก็เห็นถึงการหยอดน้ำการรินน้ำทองลงในแบบในพิมพ์ ที่มันจะไม่ทิ้งร่องรอยที่เราดูแล้วมันขัดกับความรู้สึกอะครับ เราหยิบเราหงายขึ้นมาเราจะเห็นว่าการเซตตัวของน้ำทอง มันจะต้องยุบย่นลงไป แล้วยิ่งเห็นรูเห็นโพรงเห็นตะกันน้ำทอง มันยิ่งยืนยันชัดครับว่าเป็นการเทแบบทีละองค์ ซึ่งอย่างที่ผมพูดว่ามันก็ทำยากนะครับ ทำใช้เวลาเสียเวลา แล้วเนี่ยครับที่ผมหงายให้ดูเรื่องของรอยตะไบมันก็ชัดเจน แล้วเมื่อเราดูที่ด้านบนนะครับ ที่เศียรเนี่ย เวลาที่เราจุ่มดินนวลเนี่ยครับ เราจะหงาย เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องของเม็ดแร่เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะไหลมากองอยู่ที่ด้านบนเศียรพระ เพราะฉะนั้นวันนี้การดูการพิจารณาการเปรียบเทียบครับ ท่านทำด้วยตัวเองได้เลย คือไม่ต้องเชื่อว่าพระที่ผมนำเสนอเป็นพระแท้ แต่ผมมองว่าเป็นพระเก่าที่มีอายุ การที่เห็นองค์ประกอบความเก่าชัดเจนแบบนี้ ท่านก็มาเปรียบเทียบดูครับ เพราะตัวผมเองผมก็เปรียบเทียบกับพระหล่อเนื้อทองเหลืองที่ผมมีอยู่หลายๆสิบองค์ ก็ไม่ได้เห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นฝากนักสะสมไว้ครับ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ